เดือนกุมภานี้สามราศีต่อไปนี้ให้ระวังทางเรื่องของสุขภาพกาดอย่าตกนะครับพ่อหมอเตือนแล้วนะ ก่อนไปฟังต่อฝากกดใจกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับพ่อหมออยากได้หนึ่งหมื่นซับกับเขาบ้างนะครับต่อมาราศีแรกนะครับราศีมีน ให้ระวังเรื่องอ่าเจ็บตัวอุบัติเหตุห้ามประมาทเด็ดขาดในเดือนนี้มีสติให้มากๆนะครับให้ให้ไปแก้เคล็ดด้วยการบริจาคเลือดทำฟันเป็นการฟาดเคราะห์นะครับสำหรับชาวราศีมีนต่อมาที่ราศีตุลนะครับ มีอาการโรคเก่ากำเริบอุบัติเหตุหรือผ่าตัดนะครับท้องไส้ปั่นป่วนหรือป่วยกระทันหันแนะนำให้ตื่นมาใส่ไข่บาตรสามวันติดหรือสวดมนต์มนต์แผ่เมตตาสามวันติดติดกันนะครับอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรจากร้ายจะกลายเป็นดีนะครับต่อมาราศีพฤษภอันนี้น่าห่วงน่าห่วงที่สุดเลยชีพจรลงเท้านะครับแต่ต้องระวังนะครับมีเกณฑ์เจ็บป่วยป่วยเจ็บตัวจากการเดินทางขับรถอย่าใจลอยระวังหกล้มฟกช้ำนะครับให้แก้เคล็ดด้วยการบริจาคให้มูลนิธิกู้ภัยแล้วก็บริจาคให้กับโรงโรงพยาบาลสงฆ์นะครับใครที่อยู่สามราศีนี้นะครับพิมพ์แคล้วคลาดเพื่อรับพรแคล้วคลาดไปด้วยกันนะครับและกดติดตามพ่อหมอด้วยนะครับจะได้รู้วิธีแก้ดวงไปด้วยกันนะครับฝากกดใจกดไลค์กดติดตามด้วยครับเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ